สวัสดีครับวันนี้ก็พอดีมาที่สวนครับผมมาที่สวนก็มาจับแม่ไก่พม่าให้เพื่อนๆได้ดูกันครับผมก็เป็นพม่าแม่หลักๆของผมครับผมตัวนี้ก็เป็นพม่าง่อนครับผม พม่าม้าล่อครับผมนี่ผสมเลือดง่อนเข้าไปครับผม ตัวนี้ก็เป็นแม่ตั้งเหล่าแม่ตั้งต้นของผมครับผมเนี่ยตัวนี้อายุ 7 ปีแล้วแหละตัวนี้7 ปี แม่นี้จ่ายลูก ขึ้นปกหนังสือหลายตัวมากครับผมเป็นแม่ผู้ปิดทองหลังพระครับผมตัวนี้ ก็จ่ายลูกไปอยู่ ซุ้มใหญ่ๆฟาร์มดังๆก็หลายซุ้มครับผมตัวนี้แต่เราก็ไม่ขอเอ่ยชื่อซุ้มเขาแล้วกันครับผมแม่นี้ก็จ่ายลูก ได้ แข่งเงินแสนเงินล้านหลายตัวครับผมตัวนี้ เป็นแม่ต้นเหล่าเลยเป็นแม่ผู้ปิดทองหลังพระครับผมตัวนี้ น้ำหนักก็อยู่ประมาณ25ครับผมตัวนี้7 ปีแล้วแหละนี่ครับผม ก็ ยังไข่ได้ปกติครับผมไข่เหมือนไก่สาวปกติไข่เหมือนไก่สาวปกติ นี่ครับผมไข่ตาม หลักตามเกณฑ์ของเขาปกติเลยถึงจะแก่ได้ก็ผมก็มีเทคนิคของผมครับผมเทคนิค ในการเลี้ยงแม่ไก่แก่ๆเนี่ยให้เขาจ่ายลูกได้ปกติ นี่ครับผมแต่แม่แก่ๆแบบนี้ผมจะไม่ใช้แม่มือปืนนะผมจะไม่ใช้แม่มือปืนผมจะให้เขาเลี้ยงลูกปกติเพราะว่าเป็นการ พักร่างกายเขาไปในตัวด้วยพักพวกรังไข่เขาไปในตัวก็คือให้เขาเลี้ยงลูกของเขาเองก็คือผมจะไม่มาจับใส่กล่องเลี้ยงให้เขาเลี้ยงลูกเขาเองเลยประมาณ1 เดือน1 เดือนผมก็จะพาก แล้วก็ทำสาว ให้เขาไข่ใหม่ทำสาวประมาณ10 วันก็เขาก็จะไข่อีกแล้ว แยกลูกออกประมาณ10 วันเขาก็ไข่ ก็วิธีการทำสาวผมก็เคยลงคลิปไปแล้วแหละเพื่อนๆลงไป หาดูในคลิปได้ที่ผมเคยลงไป ที่ทำสาวไก่ให้ไก่ไข่บ่อยๆนี้จะทำให้เขา10 วัน10-15 วันไข่ทีนึง ก็ทำได้ครับผมไก่คือเขาไข่หมดชุดพอไข่หมดชุดปุ๊บก็ทิ้งช่วงไปประมาณ10-15 วันก็ไข่ใหม่เนี่ยก็ทำได้แต่ว่าอันนี้เขาแม่เขาค่อนข้าง อายุเยอะแล้วผมก็เลยไม่ทำแบบนั้นก็คือให้เขาเลี้ยงลูกปกติก็เป็นการพักรังไข่ของเขา พักร่างกายเข้าไปในตัวช่วงที่เขาเลี้ยงลูกครับผมเนี่ย เป็นแม่หลักๆผมเลยครับผมเป็นแม่พม่าม้าล่อครับผมเป็นแม่ผู้ปิดทองหลังพระก็ตอนนี้ก็มีอยู่ประมาณแม่แก่ๆที่อายุ5 ปีขึ้นก็มีอยู่ 3-4 แม่ครับผมหลังจากเหลือจากแบ่งเพื่อนๆ FC ไปด้วย ส่วนมากแม่สาวๆผมจะไม่ค่อยเหลือครับผมแบ่ง FC หมดครับผมก็เหลือแต่แม่แก่ๆพวกนี้แหละก็รุ่นลูกเขาก็แบ่งหมด ครับผมเป็นพม่าง่อนครับผมเนี่ย ก็ดูโครงสร้างครับผมดูโครงสร้าง เป็นแม่ต้นเหล่าเลยตัวนี้เดิมทีได้อยู่กับพ่อผมครับผมอยู่กับพ่อผม พ่อผมแกก็ได้ลูกย้ายค่ายราคาหลักล้านไป1 ตัว ส่วนเรื่องหลักแสนหลักหมื่นนี่หลายตัวครับผมตัวนี้ ก็ไปอยู่กับซุ้มใหญ่ฟาร์มดังเขาก็ ยังใช้ลูกของเจ้าของแม่ตัวเนี้ยใช้ลูกของแม่ตัวเนี้ยเป็นทำต้นสายของเขาอยู่ กับซุ้มใหญ่ๆแล้วก็ไม่เอ่ยชื่อเขาแล้วกันครับผมนี่ครับผม สายเทาครับผมตัวนี้เทาม้าล่อครับผม เดี๋ยวจะไปจับอีกตัวหนึ่งมาให้ดูครับผมอีกตัวหนึ่งก็อายุแก่กว่านี้อีกเดี๋ยวเอามาให้ดูครับผมนี่ครับอีกหนึ่งแม่ครับผมตัวนี้แม่นี้ก็อายุ8ปีแล้วแหละตัวนี้อายุ8ปีแต่ก็ยังจ่ายลูก ได้ปกติเหมือนเดิมครับผมตัวนี้ก็ ลูกก็ยังใช้งานอยู่ครับผม ตัวนี้ก็เป็นพม่าม้าล่อเหมือนกันครับผมนี่พม่าม้าล่อตัวนี้อายุ8ปีครับผมตัวนี้8ปีก็ เป็นแม่หลักๆครับผมที่จ่ายลูกแล้วมีผลงานครับผมจ่ายลูกก็คือใช้ได้ทุกคอกครับผมเป็นแม่หลักๆแม่ตั้งเหล่าผมเลยครับผมแม่ตั้งเหล่าส่วนลูกที่ผมแบ่งไปก็เป็นลูกๆเขานี่แหละเป็นลูกๆเขาตรงนี้เขาก็จ่ายลูกได้ปกติครับผมจ่ายลูกตรงตาม เกณฑ์เขาปกติครับผมตอนนี้ นี่ก็เป็นแม่ลูกอ่อนอยู่เสียงลูกเขาร้องอ่ะ ครับผมส่วนมากไก่ผมเพื่อนๆหลายคนจะสงสัยว่าทำไมถึงอายุเยอะแล้วทำไมถึงจ่ายลูกได้ปกติคือไก่ผมจะเลี้ยงแบบธรรมชาติครับผมยิงธรรมชาติก็คือปล่อยเขาอยู่แบบธรรมชาติใช่ไหมครับผมสวนพื้นที่ค่อนข้างกว้างครับผมก็คือเขาจะ แข็งแรงแล้วก็อายุเยอะครับผมจะต่างจากไก่ที่อยู่ในล็อกผสมถ้าไก่ในล็อกผสมเนี่ย จะอายุไม่ค่อยยาวเท่าไก่เราปล่อยธรรมชาติครับผมท่านี้ 7-8 ปีนี้ก็เป็นแม่ตั้งเหล่าเหมือนเดิมครับผมเนี่ย ครับผม ที่ลูกๆเขาเห็นใช้งานอยู่ก็เป็นลูกๆของตัวนี้แล้วผม แบ่งเพื่อนๆไปก็เป็นลูกของตัวนี้กับแม่เทานี่แหละแม่หลักๆส่วนมากไก่สาวไก่อะไรผมจะไม่ค่อยมีครับผมเพราะว่าแบ่ง FC หมดครับผมก็เหลือแต่แม่หลักๆอยู่ 3-4 แม่ครับผม ครับผมส่วนนี้ก็แม่เป็นแม่คู่บารมีเป็นแม่ผู้ปิดทองหลังพระเหมือนเดิมครับผมตัวนี้ ก็จ่ายลูกออกไปอยู่กับหลายๆซุ้มหลายๆฟาร์มครับผมเดี๋ยวนี้บางซุ้มบางฟาร์มเขาก็ใช้ลูกตัวนี้ตั้งเหล่าเหมือนกัน ผมซุ้มฟาร์มที่เขามาขอแบ่งไป ผม นี่ ตอนนี้ก็ลูกเขานี่ มีผลงานเยอะครับผมมีผลงานเยอะ นี่ครับผมช่วงหลังๆเนี่ยแบ่งไปหมดครับผมรุ่นลูกเขาเนี่ยแบ่งไปหมด ตัวเองเนี่ยแทบไม่เหลือไปเช็คเลย แบ่งหมดเลย ผมไม่ได้กักครับผมแบ่งหมดทั้งตัวผู้ตัวเมียผมแบ่งหมดอ่ะมีผมก็แบ่งเลย อันนี้ก็เริ่มผัดขนนี่ครับผมเห็นไหมครับเริ่มจะผัดขนนี่ครับ นี่ครับผม อายุเยอะแต่จ่ายลูกได้ปกติครับผม นี่ ส่วนวิธีการทำสาวก็อย่างที่บอกครับผมเข้าไปดูใน YouTube ผมเคยลงไปแล้วแหละที่การทำสาวแม่ไก่ให้เขาไข่บ่อยๆเนี่ยทำได้ครับผมทำได้ ก็สำหรับคลิปนี้ก็เอามาถ่ายให้เพื่อนๆได้ดูกันเล่นๆครับผมสำหรับแม่ไก่บางคนก็อยากเห็นครับผมเพื่อนๆหลายคนก็อยากเห็นแต่ผมไม่ได้แบ่งครับผมแบ่งไปหมดแล้วแหละเดี๋ยวผมลงคลิปไปแบบนี้ก็มาขอแบ่งผมอีก เพราะว่าเป็นแม่หลักๆครับผมแม่หลักๆก็ เหลืออยู่แค่ 3-4 แม่ครับผมมันไม่พอแบ่งแล้วแหละอันนี้ก็เอามาถ่ายให้ดูเล่นๆเป็นตัวอย่างครับผมเนี่ยแม่ไก่ครับผมแม่ไก่พม่าม้อล่อ ที่ผมแบ่งไปก็เป็นลูกๆเขานี่แหละครับผมสามารถเอาไปใช้เอาไปตั้งเหล่าตั้งกอได้เหมือนกันครับผมรุ่นลูกเขาก็สำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้แค่นี้ผมสวัสดีครับ